สวัสดีค่ะ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์พบกับรายการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพค้าปลีกค้าส่งไทย รายการเสริมพลังค้าปลีกค่ะ ในช่วงเวลานี้แม้จะมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรงนะคะ แต่ดิฉันก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการทุกท่านจะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ค่ะ ก่อนจะไปรับชมสาระดีๆในวันนี้ เราไปพบกับสาระความเคลื่อนไหวของวงการค้าปลีกค้าส่งไทยในแวดวงค้าปลีกค่ะ
นางสาวจริยาจิราธิวัฒน์รองประธานฝ่ายการตลาดและการสื่อสารบมจ.บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์เปิดเผยว่าบริษัทยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมทางการตลาดต่อเนื่อง ห้า กิจกรรมใหญ่เพิ่มจากปีก่อนที่จัดเพียง สามถึงสี่ กิจกรรมโดยเบื้องต้นคาดว่าจะใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทโดยจะมุ่งทำตลาดและจัดกิจกรรมกระตุ้นยอดขายสินค้าแบรนด์ของบริษัทหรือเฮาส์แบรนด์มากขึ้นหลังปีก่อนเน้นบริหารจัดการภายในองค์กรและเน้นควบคุมต้นทุนในการบริหารจัดการสินค้าโดยเฉพาะการสต็อกสินค้าที่ลดจาก สามสิบ วันเหลือ ยี่สิบห้า วันเพื่อให้สามารถหมุนเวียนสินค้าได้อย่างรวดเร็วและไม่ต้องแบกรับภาระการสต็อกสินค้าไว้นาน นอกจากนี้บริษัทจะขยายสาขาเพิ่ม สี่ แห่งภายใต้งบลงทุน สองพัน ล้านบาทหลังพบว่าภาพรวมธุรกิจค้าปลีกปีนี้เติบโตดีกว่าปีก่อนเนื่องจากเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวฟื้นตัว และถ้าราคาพืชผลทางการเกษตรดีก็ยิ่งเป็นปัจจัยบวกต่อธุรกิจค้าปลีกเพราะจะทำให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อมากขึ้น อย่างไรก็ตามแม้จะมีปัญหาทางการเมืองเกิดขึ้นแต่บริษัทยังไม่พบว่าผู้บริโภคเริ่มกักตุนสินค้าเพราะปัจจุบันห้างค้าปลีกใกล้ชุมชนมีมากขึ้นทำให้หาซื้อสินค้าได้ง่าย อย่างไรก็ตามเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าค้าปลีกข้ามชาติยังคงเดินหน้าหวังยึดพื้นที่การค้าทั่วประเทศโดยไม่คิดถึงผู้ค้ารายย่อยที่เป็นค้าปลีกทั้งหลายหวังเพียงแต่ภาครัฐจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหว พักกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆ ที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพค้าปลีกไทย กับเสริมพลังค้าปลีกช่วงหน้าค่ะ
บ้านเมืองวิกฤตค้าปลีกรายใหญ่ดับลมหายใจโชห่วย โชห่วยฮือต้านค้าปลีกรายใหญ่ตั้งเป้าขยายอีก สองพัน แห่ง ล้างบางโชห่วยผุด discount store ในชุมชน สถานการณ์ค้าปลีกไทยวันนี้เดินทางมาถึงทางตันแล้ว เพราะทุนต่างชาติ มุ่งขยายฐานค้าปลีกในเมืองไทย เพื่อผลกำไรออกนอกประเทศ วันนี้คนไทยที่มีอาชีพค้าปลีกรายย่อยปิดตัวเองมากขึ้นทุกวัน วันนี้เราคนไทยกำลังจะถูกฆ่าโดยทุนต่างชาติ ทำอย่างไรเราจึงจะรอดจากวิกฤตนี้ ทำอย่างไรเราจะฟื้นคืนวัฒนธรรมโชห่วยของเราได้ เพื่อให้คนไทยค้าปลีกไทยอยู่รอด และนี่คือหนึ่งตัวอย่างของคนไทยที่ถูกผลกระทบจากการขยายตัวของค้าปลีกต่างชาติ แต่ด้วยความเข้มแข็งของชุมชน ความผูกพัน และความเอื้ออาทรแบบไทยๆ พร้อมกับการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทำให้พวกเขาพ้นวิกฤตไปได้ ไปติดตามดูกันว่าเขาเหล่านั้นเป็นใครและทำอย่างไร ในการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง หมู่บ้านไทยช่วยไทย
อ้าวเฮ้ย นี่ของหมดอายุแล้วนี่นา อุ้ยไม่เอาดีกว่า
โอ้โหเฮีย นี่มันสบู่ล้านปีหรือเปล่าเนี่ย ฟอกแล้วฟองจะมีหรือเปล่าดูซิห่อนี่ดำปีเชีย แถมกลิ่นนี่ก็คงหมดแล้ว
แม่ นางแสน เสียงนี่มาแต่วันเจียว
โอ้โห ไม่เอาดีกว่า ไปซื้อที่อื่นดีกว่า ฟอกแล้วกลัวผื่นขึ้นจริงๆเลยนะเนี่ย
แล้วนั่นจะไปไหน
แล้วน่าจะไปไหนอ่ะ ไม่ซื้อของแล้วเหรอ
ไม่ซื้อของแล้วเหรอ
ดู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 เธอทำ
เออ นับวังคงก็ยิ่งน้อยลงน้อยลง จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ผู้คงไม่มี มีแต่สำสหายนั่งเหงาสำคงอยู่ในร้างเนี่ย คงเดินผังไปเข้าห้างร้านค้าก็ปิดหลายร้างแล้วนะเนี่ยนะ ถึงเวลาต้องปรับปรุงร้าน
ถึงเวลาต้องปรับปรุงร้าน
รุ่งเรืองพาณิชย์ฉบับปรับปรุงใหม่ใช้เลยกว่าเดิม
อุ๊ย วันนี้มีร้านเปิดใหม่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่หลังเปิกใหม่ แต่เป็นรังรุ่งเรืองพาณิชย์ฉบับปรับปรุงใหม่ต่างหากละอาจารย์เอ้ย
ร้านเฮียบู โอ้โห งั้นฉันต้องเข้าไปดูหน่อยละ น่าเดินจัง
ถ้ารู้จักปรับตัวให้ทันสมัย คนไทยอ่ะจะไปรอด จริงไหมเฮีย ดูดิ ลูกค้ากลับมาซื้อของเหมือนเดิมแล้วนะ เห็นมา